สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เป็นวันที่สิบสี่ของเทศกาลเข้าสู่ธรรมหรือ Lent นะครับซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์และสี่ปีมีครั้งหนึ่งครับ ในวันนี้หัวข้อคืออดอาหารเพื่อการนมัสการ อดอาหารเพื่อการนมัสการ พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมดาเนียลบทที่เจ็ดข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบ พระธรรมดาเนียลบทที่เจ็ดข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ ขณะที่ข้าพเจ้ายืนดูอยู่ มีหลายบัลลังก์มาตั้งไว้ และผู้หนึ่งซึ่งเจริญด้วยวัยวุฒิมาประทับ ฉลองพระองค์ขาวอย่างหิมะพระเกศาบนพระเศียรเหมือนขนแกะขาวสะอาด พระบัลลังก์ของพระองค์เป็นเปลวเพลิง กงจักรของบัลลังก์นั้นเป็นไฟลุก ธารไฟพุ่งออกและไหลออกมาเฉพาะพระพักตร์พระองค์ คนนับแสนแสนปรนนิบัติพระองค์ คนนับล้านล้านเข้าเฝ้าพระองค์ ผู้พิพากษาก็ขึ้นนั่งบัลลังก์ บรรดาหนังสือก็เปิดออก พี่น้องครับในพระคัมภีร์นั้นมีตัวอย่างการอดอาหาร นมัสการ อยู่ตลอดเวลาและตัวอย่างที่และมีตัวอย่างหนึ่งในพระคัมภีร์ใหม่ที่รู้จักกันดีที่สุดนะครับ ก็คือในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่สามสิบหกถึงข้อที่สามสิบแปดนะครับ ได้กล่าวถึงผู้เผยพระวจนะหญิงท่านหนึ่ง ยังมีผู้เผยพระวจนะหญิง คนหนึ่งชื่ออันนา บุตรฟานูเอลในเผ่าอาเชอร์ นางเป็นคนชรามากแล้วมีสามีตั้งแต่สาวๆและอยู่ด้วยกันเจ็ดปี แล้วก็เป็นม่ายมาจนถึงแปดสิบสี่ปี นางไม่ได้ไปจากบริเวณพระวิหารเลยอยู่นมัสการถืออดอาหาร และอธิษฐานทั้งกลางวันกลางคืน ในขณะนั้นผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาโมทนาพระคุณพระเจ้าและกล่าวถึงพระกุมารให้คนทั้งปวงที่คอยการทรงไถ่กรุงเยรูซาเล็มฟัง อันนาซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะพระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวถึงท่านอย่างนั้น อาศัยอยู่ในพระวิหารครับ นมัสการถืออดอาหาร แสดงว่ามีการเชื่อมโยงระหว่างการนมัสการถืออดอาหาร ซึ่งเป็นหัวข้อในวันนี้ อดอาหาร เพื่อการนมัสการพี่น้องครับหลายเลยท่านอดอาหารนะครับแต่ไม่ได้นมัสการ จึงเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจยิ่ง หลายคนหลายท่านอดอาหารแต่ไปทำอย่างอื่นซึ่งไม่ได้ส่งเสริมหรือเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตฝ่ายวิญญาณด้วยซ้ำ ก็เลยไม่ได้รับผลประโยชน์ ชนิดที่ว่าสูงที่สุด จากการอดอาหารครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเรามาถึงสิ่งที่สำคัญ ยิ่งยวด ในการอดอาหารครับก็คือการนมัสการอันนาอดอาหารอธิษฐานแล้วในที่สุดเธอก็เป็นพยานครับ เธอเป็นพยานถึง พระกุมารเยซู อายุเพียงแปดวันที่เข้ามาถวายพระวิหารโดยคุณพ่อคุณแม่คือโยเซฟมารี ทันทีที่อันนาพบพระกุมาร พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ตรัสกับเธอ และเธอก็เผยพระวจนะ ว่า บุคคลผู้นี้พระกุมาร พระองค์นี้ คือพระเมสสิยา พระผู้ไถ่ที่ทุกคนรอคอยในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันว่าการนมัสการที่แท้จริงคืออะไร ความหมายของคำภาษากรีกในพันธสัญญาใหม่นะครับ ซึ่งแปลว่าการนมัสการ คือคำว่า proskuneo proskuneo ซึ่งแปลว่าการก้มกราบลงต่อหน้า หรือการกราบลงต่อพระพักตร์ ฉะนั้นการนมัสการ โดยกายภาพนั้น ก็คือการกระทำซึ่งมองเห็นได้ ถึงการโน้มนำตัวเองเข้าสู่สภาวะ ของการยกย่อง เข้าสู่สภาวะของการกราบไหว้ กราบลง ฉะนั้น การนมัสการนั้นจึงเป็นสภาวะ ของจิตวิญญาณ เนื่องจากเป็นการกระทำภายใน มันเกี่ยวข้องกับเจตคติ ทัศนคติ และ จิตใจภายในของแต่ละคนซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับสถานที่ครับ พี่น้องครับพระเยซูเมื่อพระองค์ ตรัสกับผู้หญิงที่บ่อน้ำบอกว่าหญิงเอ๋ย เชื่อเราเถิด วันเวลานั้นจะมาถึง เมื่อท่านทั้งหลายจะไม่นมัสการพระบิดาบนภูเขานี้ หรือในกรุงเยรูซาเล็ม นั่นหมายความว่าการนมัสการนั้นเกิดขึ้นได้ไม่จำกัดสถานที่ เกิดขึ้นได้ทุกที่ครับ ดังนั้นคริสเตียนจึงสามารถนมัสการพระเจ้าได้ตลอดเวลา เจ็ดวันต่อสัปดาห์ วันไหนก็ได้ครับแต่ว่าเราเน้นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือคือวันอาทิตย์ เมื่อคริสเตียนรวมตัวกัน ในการนมัสการพระเจ้าอย่างเป็นทางการก็คือวันอาทิตย์ครับ แต่ว่าการเน้นนั้น อยู่ที่รายบุคคล แม้แต่ในที่ประชุมผู้เข้าร่วมนมัสการจะต้องตระหนักว่าพวกเขากำลังนมัสการพระเจ้าอย่างเต็มที่เป็นส่วนตัวเป็นรายคนเป็นรายบุคคล ฉะนั้น เราเห็นได้ว่าธรรมชาติของการนมัสการนั้น มาจากภายในครับ สู่ภายนอกเริ่มต้นจากภายในสู่ภายนอกครับและมีสองส่วนที่สำคัญในวันนี้ผมจะขยายความสองส่วนนี้ พระเยซูสอนว่า เราทั้งหลายจะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ในพระเจ้าของพระเจ้านะครับพระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ได้กล่าวอย่างนี้ว่า แต่เวลานั้นใกล้จะมาถึงและบัดนี้ก็มาถึงแล้วเมื่อผู้นมัสการที่แท้จริงจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นเพื่อนมัสการพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง พี่น้องครับ แท้จริงแล้วการนมัสการพระเจ้านั้นไม่เกี่ยวอะไรกับท่าทางภายนอกนะครับ แต่แท้จริงแล้วท่าทางภายนอกก็สำคัญเพราะว่าท่าทางภายนอกหรืออากัปกิริยาภายนอกนั้นส่งผลต่อภายในด้วยเหมือนกันแต่ความจริงที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือว่าการนมัสการด้วยจิตวิญญาณนั้นเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ภายใน สุดๆของเรา เรียกร้องหลายสิ่งหลายอย่างครับ ก่อนอื่นเราจะต้องบังเกิดใหม่ เราจึงจะนมัสการพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง ถ้าไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ภายในเราก็ไม่สามารถตอบสนองต่อพระเจ้าในการนมัสการได้เพราะเราไม่รู้จักพระองค์ พี่น้องครับ การไม่รู้จักพระองค์จึงทำให้ไม่สามารถนมัสการพระเจ้าได้การรู้จักพระองค์ ครึ่งๆกลางๆ ก็นมัสการพระเจ้าแบบครึ่งกลางๆไม่สามารถนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงที่แท้จริงได้ พระเจ้าของพระเจ้านะครับ ได้กล่าวว่าเพราะใครจะหยั่งรู้ความคิดของมนุษย์ได้นอกจากจิตวิญญาณของผู้นั้นซึ่งอยู่ในตัวเขา ดังนั้นไม่มีใครเข้าใจพระดำริของพระเจ้านอกจากพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ภายในเรา พระองค์สถิตภายในผู้เชื่อ คือผู้ที่จะเพิ่มพลังในการนมัสการพระเจ้า เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วพระองค์สร้างเรามานั้นเพื่อถวายเกียรติพระองค์ การนมัสการที่แท้จริงทั้งหมดเลย ก็คือการถวายเกียรติพระเจ้าดังนั้นการนมัสการด้วยพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณนั้นจะต้อง มี God Center และได้รับการ ฟื้นฟูใหม่ด้วยความจริง ท่านอัครทูตเปาโลแนะนำให้เราถวายร่างกายของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตบริสุทธิ์และที่ยอมรับจากพระเจ้าถวายตัวของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ที่บริสุทธิ์เป็นที่ยอมรับของพระเจ้า พี่น้องครับโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งนะครับและข้อที่สอง เราจะเห็นชัดเจนครับว่าการนมัสการทำให้เราเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิต เมื่อจิตใจเราจดจ่ออยู่กับพระเจ้า มีศูนย์กลางที่พระเจ้า เราจึงนมัสการพระเจ้า และชีวิตของเราจะเปลี่ยนครับหลายคนนะครับนมัสการพระเจ้าแล้วชีวิตไม่เปลี่ยน ออกไปจากโบสถ์ ก็มีชีวิตเหมือนเดิมแสดงว่าเราไม่ได้นมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงครับ การนมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงออกไปจากโบสถ์ชีวิตต้องเปลี่ยนครับความจริงอีกประการหนึ่งก็คือนมัสการพระเจ้าที่แท้จริงนั้นต้องนมัสการ ด้วยความจริง ความจริงคืออะไรครับ ยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเจ็ดครับ ขอทรงชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นความจริงสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสองครับ พระบัญญัติของพระองค์เป็นความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง ในข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบด้วยครับชีวิตที่เฝ้าภาวนา นมัสการอธิษฐานอดอาหาร จำเป็นครับ เป็นเวลาที่จิตวิญญาณของเรานั้นเชื่อมต่อกับพระเจ้า เราจะได้ยินสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเรา เหมือนเราอยู่ในภาวะที่จิตวิญญาณพร้อม ในการที่รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า หลายครั้งทีเดียวที่เราคิดว่าการอดอาหารจะทำให้ชีวิตของเราหดหู่เหนื่อยล้าไม่ใช่เวลาที่เราจะพร้อมในการสรรเสริญนมัสการพระเจ้าแต่กลับกันครับเมื่อ เราก้าวข้ามความอยากความปรารถนาความหิวฝ่ายร่างกายได้และจดจ่อ ที่พระเจ้า เราจะได้รับการเติมเต็มด้วยสันติสุขความชื่นชมยินดีในการทรงสถิตของพระเจ้า พี่น้องครับนี่คือเคล็ดลับนะครับการที่เราอดอาหารนั้น เราจะต้องอ่านพระวจนะและนมัสการพระเจ้าหลายครั้งเราพ่ายแพ้ในเรื่องนี้เพราะว่าเราไม่ได้เข้าถึงความสำคัญที่จำเป็นและยิ่งยวดการอดอาหารในเทศกาลเข้าสู่ทัพนี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะจดจ่อและให้พระเจ้าทรงเป็น บุคคลที่สำคัญที่สุด ให้เรามีชีวิตที่เป็น God Center ครับ เราอดอาหารฝ่ายร่างกายเพื่อเสริมสร้าง จิตวิญญาณ ของเราเพื่อการนมัสการพระเจ้า พี่น้องครับไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตของเราจะเป็นยังไง แม้ในช่วงเวลาที่เราเดินอยู่ในปัญหาอุปสรรค เจ็บป่วย เหนื่อยทุกข์ยากลำบาก ขอให้สายตาของเรานั้นมุ่งมองที่พระคริสต์ หัวใจของเรานมัสการพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจ สิ้นสุดความคิดขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้พวกเราได้เรียนรู้ว่าการนมัสการพระองค์นั้นจะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ในความหมายที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดให้ข้าพเจ้าหลายได้ พบกับเคล็ดลับในการอดอาหาร เพื่อที่จะเป็นการอดอาหารที่จะได้รับพระพรได้รับกำลังได้รับการเติมเต็มของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือการอดอาหารและนมัสการพระเจ้า มีการอ่านพระวจนะของพระองค์เข้าเฝ้าพระองค์มีความสัมพันธ์กับพระองค์รอคอยพระองค์เป็นการส่วนตัวขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วยขอบคุณพระองค์สำหรับสารพัดทุกสิ่ง และขอชีวิตของข้าพเจ้าหลายนั้นจะเป็นชีวิตแห่งการนมัสการถวายเกียรติพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ